มามึงวัยรุ่น Japan ภาค สอง ครับ ต่อเนื่องกันจาก อี พี ที่แล้ว อยู่กับเด็ก Entertainment ของญี่ปุ่น ถ้าให้เล่าคร่าวๆ ก็คือคนญี่ปุ่นเป็นคนเรียกให้กู ซึ่งแสดงว่าไว้ใจได้แน่นอน คือเขาเปิดแคตตาล็อกมาให้กูเลือกเลย มีบอกส่วนสูงอายุอายุหมดเลยนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็ประมาณ หมื่นแปดพัน เยนต่อหนึ่งชั่วโมงอะแต่เพื่อคอนเทนต์แล้วกูจัดให้พวกมึงได้ครับ
แล้วนี่กูเรียกเด็กเอ็นที่ Japan เหรอถ้าไม่ต้องบอกว่าคือต้องจ่ายสี่พันหนึ่งหมื่นแปดพันเยนนะ
มึงจะเลือกหน้าสวยเลือกหุ่นดีอะ
อ่ะเลือกเสร็จแล้วมาดูซิว่าหน้าตรงปกไหม
กูต้อง translate ตลอดเวลาสินะ
ก็น่ารักอยู่นะ
เฮ้ย น่ารักอยู่ครับมึง ก็ตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะเรื่องของการบริการและความยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือเบอร์หนึ่งเลย
You are kawaii
เออ แต่บอกคนเกาหลีเออ
โอเคผิวดีนะ
น่ารักขาวชอบ
ผิวดี In Japan คัมไป
ทำไป
กูเขิน
จบเรื่องเด็กเอ็นคร่าวๆไว้วันนี้ครับ ไปต่อกันในวันถัดไป ถ้ามึงไปเที่ยวโอซาก้าแล้วมึงหาของแด็กซ์ไม่ได้ จงตามหาร้านอาหารนี้ซะ ที่นี่คือที่หนึ่งในดวงใจของกูที่สุดแล้ว ถูกปากที่สุดตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ เป็นร้านอาหาร local ที่แกงกะหรี่ number one ที่สุดแล้ว อยู่ในโซนฝั่งของมือสอง หน้าร้านไม่มีชื่อแต่สติกเกอร์เยอะมาก หาร้านนี้ให้เจอและจะรู้ว่ากูไม่ได้พูดเกินจริงครับ และในส่วนของวันนี้กูจะกลับไปซ้ำที่ Universal Studio อีกรอบ และแนะนำสำหรับใครที่กำลังจะไปนะ ถ้ามึงชอบเล่นเครื่องเล่นมึงซื้อ fast pass เถอะ เพราะถ้ามึงไปยืนต่อแถวจริงๆเป็นชั่วโมงครับ และมึงก็จะเล่นได้น้อยมาก
そして地球を救う重大なミッションに参加してください。
หมดรอบเรื่องสวนสนุกของเด็กๆ ไปต่อกันในเรื่องของผู้ใหญ่กัน ขอแนะนำให้มึงรู้จักกับคิมซูฮเย เพื่อนเกาหลีที่ไปเจอที่ไต้หวันเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แต่กูไปเกาหลีมา สอง รอบไม่เคยออกมาหากูเลย แต่ดันมาเจอที่ญี่ปุ่น ดื่ม drink ที่ร้านฟิลอิซากายะ ได้มันเนี่ยแหละเป็นล่าม กูก็เลยได้รูปกับสาวญี่ปุ่นมา แล้วก็ไปจบที่ร้านคาราโอเกะปลาลูกดอก
Japan Japan listen
วันนี้จบคร่าวๆประมาณนี้ ท่อนถัดไปย้ายเมืองแล้วครับ เข้าสู่ทริปหลักอย่างสโนว์บอร์ด และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า thank you.